สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาลกกาเด้อจ้า ปันปันแล้วแล้วจ้าเมื่อวานก็สวนแม่ละง่ำออกเด้อจ้า มื้อนี้ พาเพิ่นมาลกกาเด้อจ้า มาเบิ่งจ้า มาเบิ่งวิธีลกกาของเฮาลกกาผงเด้อจ้าลกกาผงเด้อจ้า จ้ามาลกกาเด้อจ้า ลกกาน้อยๆจ้าลกกาน้อยๆนี่ <laughs> มันน้อยๆเอาเปาะเอแปะจ้านี่ลกกาน้อยเด้อจ้า
ลงมันสินะ เออ
หมู่เพิ่นวานอันนี้นะเด้อจ้าหมู่เพิ่นวานอันปุ๋ยเบิดแล้วนี่ <laughs> แม่ติ๊กมันก็สิมาลกกา
อืม
ให้นั่นจ้าให้อันที่แม่ติ๊กอัน ปลูกมันหวานญี่ปุ่นเด้อจ้าก็เลยจงไว้ให้หวกมันใหญ่ซะก่อนจ้าเมื่อวานเพิ่นก็ไปปั่นให้แล้วเมื่อวานสวนมันละง่ำออกจ้า มันนี่ก็เลยพาเพิ่นมาลกกาเด้อจ้านี่ ลกกาน้อยๆน้อยๆตะฮักตะฮักจ้ากาแข็งแข็งดีดีเขียวดีอยู่จ้าบ่เหลืองบ่ลาดอก แต่ติดง่ายอยู่
น้ำมันเบิดสมอตี
พาเพิ่นมาลกกาเด้อจ้า
เออ
งามงามจ้ะ
บ่ เองบ่ติ มาติ้ว
ตาใหญ่ใหญ่เด้อจ้านี่ อันนี้มันเกี่ยวกับกำลังติดจ้ามันเกี่ยวเฮานี่ นี่เฮาปลูกไว้เฮาก็ได้อาทิตย์เดียวเด้อจ้านี่ งามงามจ้านี่
โอ้เป็นหน้า เป็นหน้า
นี่ นี่พามาเบิ่งมันเกี่ยวน้ำจ้านี่ นี่มันเกี่ยวกับกำลังงามจ้า นี่ งามงามจ้านี่ นี่เขี้ยซ้ำนี่เอาไปปลูกก็ได้เด้อจ้านี่ดีคักเด้อจ้านี่ จ้า งามจ้างาม
นี่บ่บีบกวดกวดเลย สมอนเห็นหยังละติ
สมอนบ่สมอนอันนั้น
เห็นหยัง
เฮ้ยจักเขา
อ๋อ
<laughs> มันเบียกหลายอรรถเขาก็ย่างอยู่หันละ ก็ไปก็มาอยู่หันละ
บ่ได้ฮอด คือดอกไม้ดอกติ
มันเป็นเบียกอยู่หันละ
สรุปแล้ววันแม่สองมื้อ
อืม
โอ้ได้เงินหลายปานใดละติ
สองจังไดอันมันตั้งแต่วันพระมา
เออเฮ็ดติ
ก็มาหยุด
สาวสาวนั่นคือสิได้เงินหลายค่ะเนาะมันมันต่อกันเนาะ
อือ อือ
เออเดี๋ยว
สามเด้งยังว่าตายบ่ค่อยมันบ่แม่น
มันน่าจะได้เงินเป็นหมื่น
สิได้เงินได้เย็นมันบ่แม่นสิได้เงินได้มันสิตาย
บ่
<laughs> คนนี่สิตายมันเมีย
แต่ว่าก็ได้หลายอยู่แม่นบ่
หลาย
ว้า
หลายยังว่าได้หลาย
เออแสนสั้น
เจ้ามื่อเจ้าเสียหลักหมูไม่เย่ล่มนั่นล่ะ
เฮ้ยเสียหลักเสียหลักกูละสิได้เงิน
เออ
เก็บดอกไม้คือหยังนี่
โอ้ยก็คือว่าเขาอีตุกได้เงินสามพันเนาะ
ไป
<laughs> จะกินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงเด้อจ้าบ้านนี้เดี๋ยวรอตำบักหุ่งลืมบักพริกจ้าลืมบักพริกไปขอบักพริก
เมื่อเมื่อยุ่ย
เพื่อนบ้านอยู่เด้อจ้า
แล้วหนึ่งบ่ดี
มีเกาเหลามีหลายแนวอยู่จ้า นี่ ดักแด้ นี่ใส่บักพริกน่ะ
อันมื้อหมู่ว่านเนี่ยหน้าพยอนสาเนี่ยเพียงมันไปซื้อน้ำพยานยาเนี่ย
เอาบักพริกมาแล้วจ้าบักลืมบักพริก
ต้องเมียก็มางามให้ งามต้นปงให้เราก็ได้หลาย
พริกบักพริกตำมัน
บ่บ่เพิ่นต้นนั่นว่ะ
อันนั้นเฮาใส่ปู
งามกำลังงามพอดีเฮ้ยมาเก็บ
เอาปูตำ อันนั้นเฮาไปใส่กระเทียมเฮา
มาลักเก็บมีก็เราตอนขามา
โอ้ยกระเทียมมันมีเก็บเดี๋ยวเอาหอมหอม
ถุงขยะปู ถุงถุงยะมาเออมา หมอนหมอนมันมันว่ามันอยู่ในเขานี่มันอยู่ในหน้าเพิ่นเย็นเนาะ
มีมีอยู่ ตำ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 บัดนี้ตำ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 
อยู่ใส่เนาะว่า แม่นบอกว่าไปยืนปลาเขาหรอกเนาะ
จ้ะ ตำบักหุ่งเด้อจ้าตำบักหุ่ง
มันถอนลังมาอันที่บ่ซั่นดอก
ให้มาหน้า กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ปลามันเพิ่นเนาะเพียงบ่มีหยังมันไปลามแต่ปลามันนะ
จ้ะหลายแนวอยู่จ้าหลายแนวอยู่
ควายบ่ซั่น บอกมันใช่แล้ว
นี่จ้ากาเฮาลกออกมาไว้ได้เด้อจ้านี่เด้อสิมาลอยน้ำไว้จังซี่เด้อจ้า ลอยน้ำไว้ซะก่อนให้มันซื่นจ้ามันเหี่ยว ลอยให้มันซื่นๆยามมาแรงมากก็สิเอาขึ้นมาตุ่มไว้เด้อจ้ามาตุ่มไว้ให้มันแข็งก็โดด นี่เด้อจ้างามงามจ้ามัดกาตะเอะแตะแอะจ้านี่ดำดีดีเด้อซ้ำนี่ กาข้าวเหนียวดอเด้อจ้า นี่ละจ้ากาเฮาเอามาลอยลงสาจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิมาดำเนาะจ้าเนาะ จ้านกอีแล้วก็สิมาเอาปลาจ้าปลามันตายหลายจ้าปลาตายอยู่ให้หน้านี่จ้ามันเห็น สิไปคาบไปให้ลูกมันกินจ้านั่น สิคาบให้ลูกมันกิน จับอยู่นะนะ สิเอาปลาอยู่ในให้หน้าจ้านั่นลงมาแล้วลงมาแล้ว เออ ไปแล้วไปให้ลูกกิน <laughs> ไปเลยวะ พูนไปละหาลูกละ มันย่านเฮาแล้วบ่มาไกลเฮาเนาะ จ้าดำหน้าจ้าดำหน้า
ออกหน่อยออก
มาจ้ามาดำหน้ามื้อนี้ดำหน้าแล้วเด้อจ้าเมื่อวานนี่ก็ลกกาแล้ว จนคำจ้าจังเบิดจังแล้วเด้กาสองสามร้อยมัดอยู่จ้า มื้อนี้มาดำเด้อมื้อนี้ นี่มาดำหน้าแดดเด้อจ้า แดดแห้งคือหยังนี่มื้อนี้ น้ำก็ฮ้อน ปลาก็ตายเด้อจ้าแมงดาน้อยก็ตายรถมาปั่นเมื่อวานนี่เสียดายว่าซั่น เหม็นกำลังเหม็นนะจ้านี่ กลมลงกระทั่งเหม็นปลาตายทั้งเหม็นมันเจียวมันหวานญี่ปุ่นเน่าเด้อจ้านี่ จ้าหน้าสามไรเด้อจ้าเหม็น <laughs> เหม็นหอยเน่าว่าซั่นผู้นี้ว่า <laughs> กากันน้อยๆจ้าดำดีดี เบิ่งกา เบิ่งมัดกาเอาเปาะเอ๊ะแปะ มัดกา ซ้ำนี่มันดำดีเด้อจ้านี่ ซ้ำนี่กำลังดำดีนี่ เอาเปาะอยู่มัดกะ ดำมวนอยู่จ้าดำมวนอยู่แต่ว่ามันแดด น้ำก็ฮ้อน มื้อนี้บ่บดจักเทียแดดจังใดก็เรียกก็ดอ จ้าดำดีดีกาหน่อยๆดำดีจ้า ดำซับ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  มันแดดให้เขาเขียวเนาะ คันมันบ่แดดเขาก็บ่เขียว จะให้ย้ายใหญ่ ปลาตายแล้วจ้าปลาตายเต็มนึงแต่เสียดายปลามันขึ้นมา ปลาหน่อยขึ้นมามันเริ่มใหญ่ปลาดุกหน่อยปลาเค็งหน่อย น้ำก็ฮ้อน แมงละง่ำก็สิตายเบิดละล่ะป่านนี้ บ่เหลือดอก แต่ว่าเขาว่าฝนสิมามื้ออื่นนี่เด้ อื่นมื้อฮื้อนี่เด้เขาว่า จะบ่คือสิบ่แล้วดอกจ้ามื้อนี้สิเป็นมื้ออื่นพุ่นละจังสิแล้ว ตอนบ่ายก็ฮ้อนหลายเด้อจ้าพากัน พากันอันดำตามห่มเด้อจ้าดำน้ำห่มเอาจ้ามันฮ้อน ช่วงนี้มันบ่ายโมงบ่บ่ายสองแล้วเนาะประมาณนี้เนาะ ฮ้อนหลายจ้านี่ พากันอันนั้นดำหน้าน้ำห่มเอาเด้อจ้า เดี๋ยวช่วงเช้ามื้ออื่นเขาจังสิไปดำ เป็นหนาไปฟังพุ่นเด้อจ้านี่ บ่ไหวจ้าแดดฮ้อนแห้งแห้ง ขอถือมาสี่อัน พี่น้องจ้านั่น มุเจ้าเห็นบ่ห้างตัวนั่นห้างตัว
เออยับออกไปอีกมองตู้ดำหน้าไปแล้วก็ได้อยู่ดอก
บ่บ่กล้าเข้าไป นั่น
ใกล้
ดำหน้าหัวซุบอยู่หันบ่เห็นห้างตัวพอนะ
เขาไปอีกนี่จริงจังเขาไปอีกเขาไปอีก
บ่ <laughs> ย่าน
เห็นไล่เห็นลวดไล่เนี่ยเขาไปอีก
<laughs> นั่นพี่น้องมันอยู่ซื่อนี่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 
เห็นลวดเห็นไล่เด้ทางต่อสวยงามกระดอก
นี่ นี่หนาห้องหกนี่พักกันดำหน้าบ่เห็นพะนะนั่นน่ะนะห้างมันน่ะนะแม่มันนั่น
เห็นบ่บัว
นั่นเห็นบ่แม่มันน่ะนะพักกันดำหน้าอยู่หันเอาอ้อมไว้ อยู่ให้หน้าเด้อพี่น้องนั่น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  มันก็บ่เฮ็ดหยังให้ผู้ใดดอกว่า มาแรงให้พ่อใหญ่มันดำเอานั่นกลางคืน เฮ้ย
ดำดำดำกลางคืนจะสิใส่ไฟไปได้คดีแสงไฟมาโหลดเด้
เออ เนี่ยเฮ็ดจังไดบัดนี้
ว้าย
ดำอยี่นี่โลด
<laughs> ดีตัวมันมานำเอาหันพากันเอาหัวซุบเกือบว่าถือห้างมันเพิ่นว่า
ดำหุ้มไม่เอาเห็นแสงไฟไปมันไปโหลดได้นี่ อืม คนจริง
ตัวข่อยก็บ่เห็นอยู่เนาะอันห้างตัวก็ได้
เอาพวกมาสอนบ่เห็นบ่
บ่หลีไผสิเห็นจักคน
เห็นแต่บักลิ้นเนาะ
พ่อใหญ่หมอนก็บ่บอกวางใด
ของเลยเขาบ่
ก็สิเห็นแต่บักลิ้น
แล้วจะมามันไถเห็นเลยหนึ่งอยู่หั่น
อ้อ
อย่าไปสูดเนาะ
อืม
ข่อยนี่ก็ยังบ่เห็นอยู่นี่ข่อยก็ย่างอยู่ซุมื้อซุเว้น
อย่าไปสูดทางเพิ่น
บางมอนเขาก็เห็นที่เห็นโดนละปุ่น
เห็นโดนแล้ว
พ่อหมอนจะเห็นโดนหลันบ่
เตะหน่อยเนาะ
เย้ยเจ้าก็บ่บอกข่อยข่อยก็ย่างอยู่นี่
เตะหน่อยเนาะ
เห็นแต่หน่อย
เย้ยแสดงว่ามันบ่เห็นหยังให้ผู้ใดเนาะมัน อืม บ่เห็นหรอกเขานึกว่าอยู่ทางกงใหม่คือกันเนาะ
กูวานอยู่ทั้งเทิงสมอนกู
เมื่อวานกูก็ย่างอยู่ตารางนั่น
หัวสุกอยู่
พ่อแม่ได้บานหลังจากนั้นมาดำต้นใหญ่ได้บาน
อืมแม่นต่อเฮาก็ว่าสิพ่อ
มาจากนั้นมาที่นี่แหละคือดำธรรมดาไปเลย
ก็ดำต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
บ่ดำต้นน้อยที่นี่ที่แรกนะ ใหญ่ๆนี่แหละบ่พอ
ขนำขนำแบบมัน
เดี๋ยวเห็นหอดต้นเก่าเดี๋ยวเห็นหอดต้นเขาหน่อยหลาย
ดำแบบม้วนดำนองม้วนมันดำ
ไก่ก็ลงยำ
ยังบ่รู้บ่กะ
ดำแล้วน้ำก็ท่วมสองมือเลยจ้าท่วมอยู่สองมือสองคืนจ้าฝนตก อันนี้ก็ห้องก็เสียน บกลงจ้าเริ่มเริ่มสิเป็นต้นแน่แล้วนี่ เริ่มสิเขียวแน่แล้วแต่ว่ามือนี้ก็คาดว่าสิตกอีกแล้วจ้านี่ เบิ่งฟ้าเบิ่งฟ้าจ้าคาดว่าสิตกอีกแล้วจ้านี่ คาดว่าสิตกอีกคือเก่าแล้วจ้า สิรอดบ่น้อเขาข่อยนี่น้อ ตกอีกแล้วบ่รอดจ้าตกแล้วตกแล้ว นี่จ้า อาทิตย์หลังจากดำหน้ามาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้า สิเริ่มใหญ่แล้วจ้า ให้หน้าให้นี่อุปสรรคหลายหลายจ้านี่ ดำแล้วก็น้ำท่วมจ้ากบน้อยหลายหลายเด้อจ้ากบน้อยนี่มันเศร้ามากมันสิ มีน้ำค้างนี่จ้านี่มันเต้นลงน้ำเบิดละจ้านี่ แม่ติ๊กปล่อยให้มันเป็นกบจ้ามันใหญ่เบิดแล้วเด้นี่ แต่มันก็บ่ไปใส่จ้ามันยังอยู่นี่อยู่ มันเต้นตับแต๊บตับแต๊บนี่มันเศร้ามากจ้านี่นี่มันเศร้ามากมันสิ เต้นอยู่น้ำค้างจังซี่จ้า จะหลังจากอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ ให้หน้าให้นี่เป็นอุปสรรคหลายมากเลยจ้ะ ตอนปลูกมันเกี่ยว มันเกี่ยวมันหวานญี่ปุ่นก็ลอยน้ำจ้ะก็น้ำก็ท่วมก็โจกเอากว่าสิได้กว่าสิแล้ว ต่อจากมาดำหน้าแล้วก็ น้ำท่วมจ้ะ ดำหน้าแล้วก็น้ำท่วมน้ำท่วมสองสามวันจ้ะ ตายเป็นบางต้นจ้ะนี่ นี่รอดลมรอดตายมาจ้ะหลังจากดำแล้วอาทิตย์หนึ่งจ้ะ แม่ติ๊กก็พามาเบิ่งอีกรอบนึงจ้าฝนตกเด้อจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งอีกรอบนึงจ้า อันนี้ก็เริ่มเริ่มงามแล้วจ้าเริ่มงามแล้ว ใกล้ใกล้ใกล้สิมาแล้วเด้อจ้า จ้าข้าวดำ ปัญหามันนั่นเป็นห่วงแล้วแม่ติ๊กสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงเด้อจ้า ว่ามันสิได้ข้าวหลายบ่หน้าดำกับหน้าหว่านปกติสิบ่เคยดำจ้าสิมีแต่หว่านเอา เดี๋ยวปัญหามันเป็นเม็ดเป็นหยังเกี่ยวแล้วแม่ติ๊กสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ